สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ๋อยจะมาออกกำลังกาย weight training ครูอ๋อยเลือกทำ squat โดยใช้บาร์เบลนะคะ บาร์เบลที่ครูอ๋อยใช้หนักประมาณ 14 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งมันหนักประมาณ 1 เท่ากว่าของน้ำหนักตัวของครูอ๋อยเลยทีเดียว และเพื่อทำให้เกิดความมั่นใจว่าการออกกำลังกายครั้งนี้ไม่เกิดการอักเสบ ไม่เกิดการบาดเจ็บ แล้วมีพลังงานเพียงพอและทำให้เกิดประโยชน์ ครูอ๋อยจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยค่ะ ครูอ๋อยมีตัวช่วยคือ ตัวนี้ค่ะ smartE smartE ตัวนี้เป็น Energy Drink เมื่อครูอ๋อยดื่มเข้าไปก่อนออกกำลังกายประมาณ 15-20 นาที มันจะทำให้ครูอ๋อยมีพลังงานขึ้นมาทันทีเลย แล้วในตัวนี้ยังมีเจ้า L-Carnitine ค่ะ ซึ่งจำเป็นและเป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายสำหรับนักกีฬา เราไปดูประโยชน์ของ L-Carnitine กันค่ะ L-Carnitine เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายใช้ดึงไขมันไปใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน มีประโยชน์คือ 1. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย 2. เพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น 3. เพิ่มความทนทาน ความอึดในการออกกำลังกายทำให้ออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้น 4. กำจัดกรดแลคติกออกจากกล้ามเนื้อลดการอักเสบลดการบาดเจ็บฟื้นตัวได้เร็วขึ้น 5. บำรุงกล้ามเนื้อหัวใจ และ 6. ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เพื่อนคนไหนที่ต้องการใช้ smartE เป็นตัวช่วยเหมือนครูอ๋อยกดไปที่หน้าลิงก์ bio ได้เลยนะคะ